สวัสดีครับผม bentammada นะครับก็วันนี้เช่นเคยนะครับมารีวิวเป็นงานสั่งตัดพิเศษนะฮะของลูกค้าเป็นรุ่น A หนึ่งเก้า ครับ เป็นรุ่นกรอบ A หนึ่งเก้า นะครับสีฟ้าเงินนะครับสายตาสั้นลบหนึ่งร้อยนะครับเลนส์บลูบล็อคออโต้เลนส์ที่เขาเคลมว่าบล็อกแสงสีฟ้าจากโทรศัพท์คอมพิวเตอร์ทีวีได้ดีและออกแดดเปลี่ยนสีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบการบล็อกแสงสีฟ้ากันก่อนนะครับ อ่ะสังเกตที่ฝ่ามือของเบนนะครับที่มันจะมีแสงสีฟ้าอยู่ฮะตัวนี้มาจากคลื่นโทรศัพท์คอมพิวเตอร์ทีวีนะฮะเป็นการทดสอบด้วยเลเซอร์เบื้องต้นนะครับเบนจะค่อยๆเลื่อนผ่านเลนส์ไปนะฮะตัวนี้เลนส์มันก็มันจะบล็อกออกไปเลยครับ จะไม่ทะลุเข้าถึง ดวงตาเราฮะจะบล็อกแสงออกไปถนอมสายตาได้ดีนะฮะเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับลูกค้า โอเค เรามาดูการทดสอบต่อไปนะครับการการ test การโดน ยู วี นะลูกค้า ยู วี เข้มเลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีเข้มนะครับ ยู วี อ่อนเลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีอ่อนนะครับ การออกแดดเปลี่ยนสีขึ้นอยู่ความเข้มของ ยู วี นะฮะลูกค้าอยู่ในร่มก็จะใสปกติแบบนี้ โอเค ตัวนี้นะฮะลูกค้าสั่งตัดเป็นรุ่น A หนึ่งเก้า นะครับสีฟ้า สีฟ้าเงิน เลนส์บลูบล็อคออโต้ สายตาสั้นลบหนึ่งร้อยนะฮะในราคาโอนเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมกล่องและผ้าเช็ดส่งฟรีให้แล้วนะครับ ก็จบรีวิวเพียงเท่านี้ครับลูกค้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ